ท่านจิรวัฒน์มาเมื่อไหร่
มาวันนี้ครับผม
ฮะ
มาวันนี้ครับผม
ฮะ
มาวันนี้ครับผม
โอ้
นะปานะมาเย
จากโน้นมานี่มันก็ไกลอยู่นะ
ไปครับผม
ไม่ใช่เล่น ผมก็มาค้างที่สวนช่างทำคืนนึง เมื่อวานวันนี้ก็มาค้างที่นี่ วันนี้ก็ไม่แคบมากดูมัน35 นาทีพอละ มันเหนื่อยมากวันนี้แคบอยู่หูอื้อแล้วพอแคบไปแคบไปเสียงมันดังอยู่หูดังหูนี่เลยไม่ออกทางปากมันรำคาญเลยหยุดแล้ว เป็นอย่างนั้นอ่ะคนแก่ เทศ
ธรรมดาทั่วไปอายุขนาดนี้ก็พูดต้องนั่งนึกๆนะครับหลวงตาพูดไม่ต้องนั่งนึกเลยไหลไปเลยครับผม
เหรอ เหรอ เหรอ
ธรรมดาคนอายุปูนนี้พูดต้องนั่งนึกทีละคำละคำนี่หลวงตาพูดลื่นไปแล้ว อัศจรรย์อยู่นะครับ
เรื่อง
ลื่นไปเลยครับผมเนี่ยธรรมดาคนอายุใบนี้ต้องพูดต้องนั่งนึกทีละคำนะครับอันนี้มันไหลลื่นเลย ฟังเพลินอยู่
เอาแล้วนี่พอแค่ไปแค่ไปเหนื่อยเข้าเหนื่อยเข้าเสียงดังขึ้นมาหู
ก็
ดังขึ้นมาหูยิ่งรำคาญเลยหยุดนะเนี่ยมันมากวนเนี่ยถ้ามันมีแต่เสียงดังที่นี่ก็ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆนี่เสียงมันมาออกหู
ครับผม
หูอื้อ
ครับ
แล้วมันดังทั้งนี้ดังนี้
ครับเลย
สุดท้ายเลยจบ เป็นอย่างนั้น